ได้ง่วยเพิ่นบ่ลูกนะ ได้ง่วยเพิ่นบ่ สบายดี ป่าลุงเอ้ย เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ สิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยคือเก่าคือเดิมเด้อป่าลุงเอ้ยเนาะ นี่ก็มาพบพ่อกับป้าจ่อยคือเก่า เอาไปเลยปุ้ย คือเก่า เอาละ มาพบพ่อกับป้าจ่อยคือเก่า ได้ไหมลูกได้แม่อู้ อู้ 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 จุ๊บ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  อู้ อู้ หัวเถียดยังลูก อุ้ยมันกินหญ้าเลยนะ ไปเอารถลูกมาขี่ไปลูกไป ไปเอารถลูกผมมาขี่ไป ขี่มาหน่อยแม่บัดสิลากมา ขี่นะแม่ลูกขี่นะแม่ เอาขี่มานี่ ใช่มีเพลงบ่มีเพลงบ่ มีเพลงบ่ ทูจ้าก่อนลูกทูจ้าก่อน แม่แม่สิตบมือให้คนเก่งเนี่ยมาเก่งอยู่บ่ทูจ้าให้แม่มึงนึกว่า ทูนอกจากป้าจ่อยโอ้ เก่งแท้นี่โอ้ตบมือตบมือกันโอ้เก่ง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  นึกว่านอกจากเพิ่นเห็นกล้องหน้าพี่น้องเลย จะไปลูก มันมาแม่นไก่อะเชื่อเชื่อนะ อื้อ อื้อ น่ะทองมาแล้วคุณอะ มาเลยแม่มาเลยแม่ดีทางเลยแม่ มาเลยแม่รถมาแล้วคุณอะ มาพี่ น่ะรถไอ้ทิพย์มาเลย บีกรถก่อนด้วย โอ้คนเก่งบ่นี่คนเก่งทูจ้าบ่ลูกบ่อุ้ยทูจ้าก็เป็นบ่ลูกบ่ เอาขี่มาลูกขี่มา ขี่มาหาแม่จ้อยสิ โอ้โอ้โอ้ <laughs> ฮะ มาเห่าไผ่โลกนะ เห่าหมูเอาบ่บ่ลงบ่ลงทางนี้ตก งูคือเทิงขุดตก ฮะเห่าหมูล่ะ ไล่อะไรลูกไล่หมูไล่อะไรอื้อสิบ่ อื้อ ไล่มาเด้เสะบ่ ไล่ไม้ไล่ไล่มาโอ้อวยกะ อืม มาเห่าไอ้ลูกมา หุ้งหุ้ง ฮะ ไล่มาบ่นะเสะเสะบ่ลูก เสะเสะโอ้ยเดี๋ยวมึงแน่ตกน้ำจับไหมเนาะ <laughs> มันมาแล้วลูกมาแล้วพี่นะพี่พี่ไอ้ไอ้โอตูนมาแล้วพี่ฮะมาเห่างัวพี่นะ ตูนเห่างัวมาพี่มาไหม เสะ ไอ้ตูน เพิ่นเห่าเพิ่นมาแต่หน้าได้ลูก เออ เพิ่นมาแต่หน้า ไอ้ตูนเห่า เออ อู้ไอ้ตูนนี่จ้ะ ไอ้ตูน บ่ไปลูกบ่ไปงัวแม่ลูกอ่อนชนนะลูกบ่ไปบ่ไปเลยบ่ไปเลย มาพี่มาพี่มาพี่ มึงเนี่ยขี่หมูฮะ ไป ไปย่างไป เอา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  ไอทิศมาเลย ไปไปไปหลีกหลีกหลีกแม่หลีกทางนะแม่ไปย่างย่างย่างเดินเดิน ทิศทิศไม่ไหวไม่ไหว เอารถไปเลยเร็ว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  ไม่ไหววะพี่ อาทิตย์มาแล้วอาทิตย์มาแล้ว ฮะปิ๊กปิ๊กมาเลย ฮะ อย่าไปลูกอย่าพาไปอย่าพาไปรถรถมาเลยดีกทางก่อนมันไม่มันไม่ หารถมาเลยมันไม่มันไม่ มันไม่ แน่ที เอา เด้ เอาอานี่บ่ เอา เอา เอาถ้า
เอาบ่ลูกบ่าวฮะ เอา
โอ้บ่าวไปช่างอันนี้
อันนี้แล้ว
บ่าวพ่อบ่าวแม่บ่อันนี้นะ
แม่พ่อแม่พ่อแม่มัน
โพดโพ
พ่อแม่บ่าวนะเฮ้ย
นี่ ไม่ไม่ผู้บ้านเบิดลำหนึ่งผู้ดี
อืม ลึกบ้องลึกบ้อง สบายดี
เห็นบ่ลูก
จ้า จ้า ไม่ได้นะ
มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่ หาอาทิตย์ไปปะเลยนะ
เอาตี เอายังดุ
มาหน่อยไหม
เอายัง อ่ะเอาของมาป้าสิ ฮะ
บ่เข้าไปเลยบ่เข้าไปเลยอาทิตย์จะไปอื้อได้นะ
ไอพี่ไปเออเออเหม็นเหม็นเหม็น
ไปเลย
เหม็นเหม็น
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
หืม
ไปมือเพื่อนเอาไปไปดิ่นไป
ไป ไอพี่ไปอื้อเลย อื้อไป ไปย่างเล่นนอกไป
ฮะ ฮะ
เล่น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 
พูดไปพูดด้วย
เล่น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 
เพิ่นได้เพิ่นได้งัวให้มันหักบ่ออก อ่ะอ่ะ อู้อู้ อู้ บ่ไปลูกบ่ไปอ่ะเราเข้าได้เฮือนแล้วเข้าได้เฮือนแล้วเดี๋ยวอามาใหม่ เดี๋ยวอามา งัวโคมเด้อ อู้อู้ อู้ฮะไปแตวเฮ็ดยังน่ะ แตวเหรอเป็นยังเหรอ แตวเป็นยัง อู้อู้ อู้มันมาแล้วมันมาแล้วเบิ่งแม่สิได้ อู้ อู้ จุ๊บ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  หูยังดุนะหูกบบ่อน หูทอ หูทอน้ำ ทอน้ำ โดย เส้นน้ำ นี่บ่ แม่นบ่หูเอฟ มึงอยู่หูทอตันนะจักนี่ บ่มีปลาลูก ช่องมึงคักแท้ ช่องมึงคักแท้ ฮะ มือเย็นแน่ หนาวบ่ เต้นอ๋อเต้นบ่ตืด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  เฮ้ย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  <laughs>
กบ
กบ หูกบบ่ลูกบ่ อืม บอกให้พามาขุดไปพามาขุดกบเถอะ บอกให้พาไป เออพาแต้วมาขุดกบแน่เหรอไป ไป ไป มู ห่านห้อง <laughs> มู เออ นี่เห็น
มู กบ
ใช่กบนะ ใช่กบมาลูก ใช่สนุกนะ นกนก
มา
พุ่นน่ะนกพุ่นน่ะเจี๊ยบเจี๊ยบ
มาจะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ นกเจี๊ยบเจี๊ยบ ช่องยังลง เห็นบ่
เดิน
เห็นยังนะ
เก่ง
เห็นกบบ่อย่าจับอย่าจับอย่าจับอุ้ยขยะอ่าตัวแรกนะอย่าจับเลย อย่าจับเลยขยะเด้อ อุ้ย ไปบอกให้แตวไว้มาขุดไป แตวขุดกบเถอะ ไป เออบอกแตวเลย แตว เอาเสียมาขุดกบดูเถอะ บอกแตวเด้อ เออเออพากับแตวไว้ บอกแตวกับพาขุดกบไป <laughs> แตวติโด แตว โอ้ลมไหนคำมาเริ่มลมอีกแล้ว เบิดแล้วบ่ลูกบ่
แ
เบิดแล้วไผไผถอกไผเฮ็ดเฮียนะ ไผ
แ
ไผเฮ็ดเฮีย
แ
อีหล่าเฮ็ดเฮียบ่ จั่วบ่เลยบ่ลูกบ่เออจั่ว เบิดเลยติโด เปิดก็คือเก่านะมันเบิดแหละ
บด ไปพุท
อ่ะ
ป่า ปัดป้า
เบิดแล้ว ไผเฮ็ดเฮีย เป่าลูกบ่เฮ็ดชี้บ่ต้องเป่าลูกมันลมอยู่ มันลมเลย ใช้เฮียเบิดแล้วชื่อใหม่ลูกเด้อ บัดมีบุญก็เด้อจะชื่อใหม่เด้อ ปุ๊อ่าเมื่อเปลี่ยนชุดปุ๊ อ่าเสียดยังเต้นอาราบิกบ่
เรียนออกกำลังกายเลย อะไรกันเลย
น่าจะออก
กล้วยใหม่นะ
น่าจะออกกำลังกายท้องแล้วกินทอดกล้วย
ฮะ ไอ้ห้อยอยู่เอา
แล้วใหม่แล้วอ้วนที่ไปช้า
โอ้เห็นมันใหม่ ผมเทนดิ
<laughs> มากับประเคนด้วยพุ่นกับประเคน
อ่าฮะ
เอ๊ะแซ่บอยู่ไรกินไหมอ่ะมันกรอบ
ซุปแป้งทอดอ่ะ เจ้าบัว เขาไปไข่ ว้าวโย
ๆกล้วยทอดกล้วยทอดแซ่บแซ่บ อย่าเพิ่งไปอีกเฮ้ย
บ่แซ่บว่าบ่แซ่บดิ
อืม
แซ่บ
แซ่บอยู่ มันกรอบ
จะมาจะมาเพื่อเลยนะจะมาจะมาเจ้าสวยเนาะยังสวยแล้วแบบ ไปเมื่อ มาแล้ว หาได้ไปเมื่อได้บ้าง มาทันไหม เสียที่เหมือนมาจะช่วยไหม
<laughs>
เอากูเห็นมันไหม จะเห็นอยู่ห้าลูกว่ะ
บ่ไปลูกบ่ไป มันบ่อยากเห็นบ่เห็นให้หรอก เจ้าจะไปขุดกบแล้ว เออ
ก็ตาบอดดิ
<laughs> กบ กินมะกล้วยน้ำน้าอาน่ะ
ไปลูก
กินมะกล้วย เชิญ มานะแม่ ตั้งไว้นั่นดีนะลูกข่อยเนาะ
ไปถอดส่งไป
<laughs> ลงก่อนนะ
สวม สวมเข้าไปแล้วถอดเลย มันนอกมันเหนียบมือแล้วลูก
<laughs>
มันเหนียบมือลูก ห้องไอ้เห็ดมากินได้ถึงทอดกล้วยนะ
ทิศเอ้ยทิศ ทิศมากินทอดกล้วยเอ้ยพาเอ้ยเอ้ยแตวทอดเด้อ
เดี๋ยวเราไปกินได้ดิ
<laughs> ได้ว่าไม่ได้กินได้
มันเข่า มันเข่าเนาะ
แถว เอาเสียเนี่ยอันนี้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 แถวเนี้ยเออ
ระวังหนีบมือได้ลูก
ของระหว่างนี้เนาะ
มันหนีบมือเด้อ
แล้วมาของมาปะ
แป้งอ่ะ
แบ่งกรอบเลย แบ่งเป็นถุงใหญ่ๆนะ
แป้งอันนี้แล้วอันเพราะว่าเอ้ยแม่เพียกับแป้งนี่ว่ะ แป้งอันนี้
ห้างเบียดอะไรขายอะ กล้วยแป้งทอดกล้วยเขาประชมแม่นนะเนาะ กันเห็นนะ
อืม
ประชมในงงในง่าข้างในนะ
เอาไปเลยนะ
นี่อยู่ในในงานอ่ะ
เอาไปตอกลงแป๊บนึง
ฮะ
ไปตอกแป๊บนึง
เอาซากันก็ได้ค่ะ
มันสิหนีบมือ
ไปหาเรื่องกินดอก
ฮะ
หาเรื่องกินดอก
มันกินมาสามสี่สิ้นอะไรกันกัน
เปิดที่เผานะจอย
เอ้ยได้อย่าเข่าบ่ลูกบ่ อีหล่าอย่าเข่าแห้งบ่
เขามันยังถือคุกได้
อย่าเข้า
เขาว่าคุกได้
เอออย่าเข่าแห้งบ่ อย่าเข่าแห้งบ่อ่ะจ้ะ ขอบใจแม่ก่อนขอบใจแม่ก่อน ใจ
เอาที่เขานั่นเนาะ เอาที่เขานั่นเนาะ
เออ ขอบใจขอบใจก่อน เออใจเออเอาเข้าบ้านนี้เข้าไล่บ้านนี้ใจเลย
หนาวเลย
ใจมัน
เงี้ยแม่ ถอดสปายมันเลือดแนวเลยเข้าหัวหัวเลย
อืมจ้ะ อย่าออกอย่าออกอย่าเข้าเด้อมันเด้อแม่ล็อกเด้อมันเด้อ
อ่ะลูกบ่เก้าอีก
ทางนี้ก็จะสิตกหัวเมื่อไหร่
แมว ใช่แมวเหรอลูก <laughs> ทูจ้าทูจ้าแมวบ่
จ้า อ๋อเจ็บหน้าดิ เนี่ย มันคืออะไรอ่ะ
อย่าขึ้นหาแมว
จ้า
เฮ้ยเย็นนี่เหรอ เฮ้ยหนาวเด้
แมวจ๋าถูจ่าแมว ถูจ่าก่อน อื
มาเอามา
มจ่าแมว
ใส่อะไรกันเก่า
จ่าจามน้ำ มาฉีดครับผม
เย็นเด้
ปืดปืดปืด
ขาย คิดว่าได้หนาวเนาะ
เอาถุงยางมาชอบใจคืออึ่งอาบน้ำเลย
หวดเอาดิ
อึ่งอาบน้ำว่ะ
จ้าก่อนจ้า จ้าแมวจ้าแมว
มันจะนั่นทัวร์เตี๋ยว
อ้า
อืมสีผม
ว
โอ้กล้าเถียงช่างวะ
สีผมแมว
เนาะ
ฮะ
ชาบ่ชาบ่ ชาบ่ลูกชาบ่ ชา อีหล่าอาบน้ำได้เด้แล้วเลย เอออาบน้ำแล้วแล้ว แล้วแล้วบ่สะบ่อาบบัดนี้บ่สะแล้ว
แล้วแล้ว
มื้อเช้านี่สะแล้ว
เห็นบ่เห็นบ่ เอฟ ซี ตัวบอกว่าบ่ให้มัดผม ให้ติดกิ๊บตัวเดียวนี่งามบ่วัฒนานี่งามบ่
กิบนั่นมันบ่อยู่เด้
ฮะโอ้งาม
ดึง เอองามบ่ขี้ได้บ่ได้ได้
เอองามได้ เออดูดูดูงาม
งามไรดิ
<laughs>
งามได้หลานอานี่เนาะอืมอืม
สาธุ
ขี่ได้ คนขี่ได้
มึงแน่แม่จ้อยว่าเจ้าขี้ไล่ลูก
อ้าวบ่แล้วแต่สมูว่าเพิ่นได้แต่เก่าแล้ว
มึงแน่แม่จ้อยว่าเจ้าขี้ไล่ลูก
อ้าว
อ๋อ
บ้านกูกระใจ
อืม
ขี่ได้ดำก็ดำ
น่ะ
<laughs> แหลกก็แหลกคือพ่อบุญนี่อู้
งามเดี๋ยว งามดอกลูกงามดอก
ชบกับงองอ
เออ
มันจะหายคักดิ
<laughs> เออยังให้ยังขี่ได้
งามดอก เอาไปนั่งนะ งามดอกวาดงามดอกลูกวาดงาม บอกก่อนวาดงาม วาดงาม
เบิ่งเบิ่งเอาปากเป็ดหนีบกันเบิ่งเบิ่ง
นั่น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 ปากเป็ดสนิทเบิ้ล
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาปากเป็ดหนีบกันเบิ่ง
นั่น
เบิ่ง หนีบหนีบหนีบ
นี่ อ่าเนี่ยเบิ้ลนี่เบิ้ลมานั่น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 
ปากเป็ดหนีบกันเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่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 มึง
หนีบปากคนกันดื้อหรือเปล่า อ่ะแกล้งให้ไว้แกล้งให้ไว้สำยานแกล้งให้อือ
ขอ ขอลูก ขอไม่จอย เอาใช้กดกิน
ขอกันขอกัน ขอกัน
ขอดูขอดูไม่จอยดูลูกขอดู
ขอ ขอดินแน่ปากเป็ดนะเชาะ ปากเป็ด ขอแน่ทุจ้ากันทุจ้ากัน
ขอขอ ขอสิ
ทุจ้า
นี่นี่อาบอกนี่ขอ ได้ขอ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 นี่ขอ
ขอได้ไหม
ขออ้าหนีบมือหนีบมือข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 อ ขอสิขอสิ ขอสิ
ขอสิขอสิขอสิขอนะ
ขอแน่ขอแน่
ขอแน่ขอแน่
no no
อ๋อไปช่างไปช่าง
ขอแน่ขอแน่ อ่ะเจอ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 โอ้กินกันกินกันอ้าวนั่นนั่นนั่น
บึกบึกบึกลงมาลงมาเอาเป็ดเป็ดนี่ก่อนเอา
นั่น
เอา ขอบใจกัน
ขอบใจใจก็ลูกใจก็
ใจ ใจ
ใจ no no
เบิ่งกันไก่หนีบมือกันบึกบึก บึก
ขอขอบใจก่อนขอบใจไม่ใจก่อน
คอบ่เป็นนี่ ทูจ้าก็ได้
จ้า อาพี่ช้างทูจ้าก่อน โนโนโนใช่
ชิมันโนมานี่ไปซะ เมืองลาวแล้วนี่นะ
ที่ได้มากินแม่ห้ามทอดกล้วยน่ะแซ่บแซ่บ ทอดชุบชุบแป้งทอดได้ ฮะ
ฮะ
แซ่บได้ บอกไอ้ที่ดูแซ่บได้เนาะ ใช่อ่ะ
อยู่ในเฮือนบ่ อาบน้ำอยู่ว่าอ้ายนะ อ้ายบอกอ้ายอาบน้ำแน่เหรอ อ้ายเอ้ยเหรออาบแน่น้ำนั่นเหรอ บอกบอกทุก
ที่ได้ เฮ็ด มานี่แม่ชาผมให้ ผมแข็งนะ
เออทิศไม่แม่ตัวซ่าให้อ่อนดักช่อยแล้วฮะ
มาเลย หางไม่ได้แค่กลาง
อืม
จ้ะ ไม่ไปใส่ละ
ไอ้ยังดู ไอ้ยัง ไอ้ยัง ทิศเออไอเอ็มได้สะ เอ็มโป้มาว่ามันนี่ ฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่น่ะ เออเอ็มโป้มามันนี่ใช่เกือบข้างนึงอะลูก เกือบนะ
นี่นี่
คือบ่ใส่
นะ
ใส่ไหมลูกใส่ไหม ใส่ไหมเกือบฮะ หาทีมของอายังนะ อุ้ย อ่ะ ไปใช่เราใส่มึงแน่ตีนแล้วนะ เกือบพอสองนิ้วนี่ โอ้อ่ามึงมีเราเห็ดแล้วกู <laughs>
คนแตกตายเลย
อุ้ย อุ้ยถามพาอยู่หนาวบ่สิดอก หนาวอุ้ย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 
แตกตาย
อุ้ย อุ้ย
ตั้งแต่ค่ะอันม่วนร้อนมา
อุ้ย อย่าไปดินของอาด้วยเอามาแม่ไว้น้อยไว้ไว้ไป เออมาไว้มาไว้ลูกมาไว้ของเก่าเด้อเด้อไว้ของเก่าเด้อ เออไป
ได้ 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 เนี่ย
มูดิ ฮะไอ้มาแล้วไอ้มาแล้ว
อย่าที่มัน
ใช่ไอ้นะ เน่อาทิตย์อาทิตย์ กล้วยทอดฮะ
ไม่บอก
ให้ว่ามาหน่อยเดียวเนี่ยเต็มถาดนึง
มียาพิษ อืม ร่างแม่
เออ
มียาพิษบ่แม่นที่ว่ามันน้อย ลูกกินก็ได้ตายเลย
ไม่ได้ดูเมียเขาไปชาติอยู่
เกิดมาคนชาติเดียว แต่มีอะไร
มาใส่ไหมหนูเกิบนะมาใส่ไหม มาใส่เกิบก่อนจังย่างไปนะ มาใส่เกิบก่อนเอาเกิบมาแม่ใส่ให้ไปเอามา ไปเอามาเดี๋ยวนี้ เร็วเร็ว
เดี๋ยวห่วยว่าน้ำจ้ะ ทางเลย
ผู้ไปเอาทั้งนั้นลูกไปเอาทั้งนี้ ทั้งมันบลมก็อย่าสุเข้าไปเลย ย่านดิ ย่านยังดุ เสียงรถใหญ่บ่ โอ้ตกนะตกนะปีแน่ปีแน่ลูกนะ <laughs> เออเกิดพาตกเตียงชาหรือพอแห้งนะฮะ อืมบ่ต้องคืนลูก อันไหน ขึ้น บ่ขึ้นลูกบ่ขึ้น หันหมวกอานะเก็บให้อาไหม เก็บให้อาเดี๋ยวนี้ เก็บหน่อยแม่
เก็บมาหาแม่
เก็บหน่อยแม่เก็บแม่ปุ๋ยเอาไปนะฮะ นี่นี่มาเก็บหมวกให้อาก่อนนี่ เก็บให้อาก่อนไปไว้เก็บเออเก่งเก่งเก่งให้อาป่ะนี่ เอา
เออขอบใจขอบใจลูกขอบใจเออ ใจขอบใจ ยังไม่ยัง เดี๋ยวอาตัดผมนี่เห็นบ่นี่ อาตัดผม อาตัดผมหน่อย อีกแล้ว
ซาบ่เจ้าก็ซาบ่ผม ตัดบ่ตัดบ่ผมนะตัดบ่
ตัดผม
ตัดบ่ หึ ตัดติโด ตัดบ่ มัดจิกกระดวมรวมนึงป้าลุงเอ้ยบ่เจ็บดอก <laughs> เจ็บ <laughs> อย่าขึ้นลูกอย่าขึ้นตกนะฮะเอ้าเจ้าตกเจ้าสิตกเจ้าสิตกเจ้าบ่ย่านบ่มาพี่มาพี่มาพี่ อาแล้วเฮ็ดหยังอาแล้วเฮ็ดหยัง อาตัดผม ตัดบ่เจ้าตัดบ่ ตัดหม่องไหน ฮะ อย่าเฮ็ดนะเฮ้ย โอ
อ๋อไม่ใส่
้ย
ไว้ซาก่อนก็บ่ที่ว่าตัดกัน
หืม
ไว้ซาก่อนก็บ่
อย่าดึงหมวกอาดินได้ลูก ตัดก่อนนะจึงถูกต้อง
สะสะแล้วก็มาตัดไหม
โอเคนะ